มาแล้วค่ะในช่วงของทอล์กกับเธอ
มา ครับผมช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องจูนหน่อย
ค่ะ
นะจริงๆแล้วเรารู้แล้วว่าน้องจูนชื่อเล่นว่าชื่อน้องจูนแต่ชื่อจริงชื่ออะไร
ใช่ แล้วมีผลงานอะไรมาบ้าง
แนะนำท่านผู้ชมหน่อยครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
ค่ะชื่อเล่นชื่อจูนะคะชื่อจริงสุภาวดีทิพย์พิลา
อืม ค่ะผลงาน
อืม
อายุ 21 อายุ21นะ
ที่ผ่านมาเออื
อ มแหม
ผลงานที่ผ่านมาก็เป็นพริตตี้ทั่วไปพริตตี้โลพริตตี้มือถือแบบจำไม่ได้อะจำไม่ได้จริงๆแต่ไม่เยอะนะแต่จำไม่ได้แล้วก็
ค่ะ อืม
คืองาน
โอ้ยตายตายตายแล้วตายแล้ว
<laughs> จูนไงก็บอกแล้วไงชื่อจูนก็ต้อง
<laughs> นี่
อ๋
จูนเอง
ขนาดอายุนี่ขนาด 21นะ
อ เออ
ถ้า25นี่พี่คิดว่าเธอจะไปอัลไซเมอร์
<laughs>
นะก็คือมีผลงานมาพอสมควร
เออ ใช
โปร
ค่ะ
่
ไฟล์พอจะเขาเรียกว่าพูดคุยได้อ่ะ
เชิดชูวงศ์ตระกูลมากจริง
เออ ถึงขนาดนั้น
<laughs>
แล้วนิสัยเป็นคนยังไงครับจูนครับ
ๆอืม
นี่
ขี้ลืมค่ะ
ไม่ได้เขา
อะไรยังอะ
เหรอ
เป็นคนยังไง
ขี้ลืมเออเออเปอเปออย่างเงี้ย
อืมเชื่อจริงๆใช
แต่ผู้หญิงแบบนี้นะผู้ชายชอบ ส่เปคแบบว่าเดี๋ยวมาช่วยจำให้
อันแน
อย่ามาช่ว่ยเขาเรียกดูแล take care ให้
อะอย่างนี้ก็ต้องมีกิ๊กกันสิ
มีหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ชอบผู้ชาย
เออ
โสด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 
โสดจริงเลย
โสดจริง
โสดเอางี้เอางี้เรารู้มาบ้าง
โสดมัน ครับ
ว่าก่อนหน้านี้เขามีคบผู้ชาย
อ่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผู้ชายแบบไหนที่จะพิชิตใจเรา
อ่า โดน
ผู้ชายแบบไหนหรอเจ้าชู้นะชอบผู้ชายเจ้าชู้ตื่นเต้นแบบน่า
อืม อืมเออ
โอ้
ค้นหาดี
เออ
แหมมันคนดีจริงเลยเจ้าผู้ชายเจ้าชู้
จริงจริงจริงชอบผู้ชายเจ้าชู้
เจ้าชู้ ก่อนเจ้าชู้เนี่ยมันก็ต้องมีรูปลักษณ์สันฐาน
ลักษณะหน้าตาเขาเรียกว่า
เอาดูดีอ่ะไม่หรอกเอาดูดี
เห็นครั้งแรก
ตัวประมาณสูงไหม
ตัวสูงประมาณอ่ะเอา180เพราะว่าหนูตัวเตี้ยหนูชอบผู้ชายสูงอ่ะ
ไม่ถ้าเป็นงั้นเธอจะเมื่อยคอนะ เธอจะอยู่กันีนะ
ด
ไม่เขาอุ้มได้อุ้มไปแล้วก็คอยอุ้มไปดีกว่า
ชอบ เป็นหมากระเป๋าเขาอะไรอย่างงี้
เออ อ๋อ อ่ะสูง
คือผู้ชายสูงประมาณนึง
ใช
180อ่ะแล้วไงต่อ
่
ผิวขาวผิวดำ
ประมาณกลางๆแต่ว่าหนูชอบถ้าชอบผู้ชายจริงๆนะชอบ
อืม
ผู้ชายอายุประมาณห่างกับหนูประมาณ10 ปีอ่ะ
พี่ถามเรื่องผิวยังไม่ถึงเรื่องอายุ
จริงๆไม่ก็แบบผิวสีไหนก็ได้
อ๋อสีไหน
อ่ะ
สีไหน
ก็ได้
เฮ้ยมีสิทธิ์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 เนี่ย
ก็ได้
ผิวสีอะไรก็ได้
มีสิทธิ์
ใช่
แล้วก็อายุประมาณกว่าสัก
10 ปีอ่ะ
สิบปี
นี่มาอะไรเสียงรักมาเนี่ยทำไมมันเจาะลึกขนาดนี้
31 อ่ะ31แล้วเจ้าชู้เนี่ยมันมีเจ้าชู้แบบว่ากินไปเรื่อยนะ
หรือ
จะรับได้เหรอ
หรือว่า
กินไปเรื่อยเหรอไม่ได้ชอบผู้ชายเจ้าชู้กินไปเรื่อยแบบชอบผู้ชายแบบ
อืม อืม
เออเหมือนหวานเสน่ห์ไม่ไม่
กินจุชอบกินจุ
ชอบกินจืด
เหมือนหวานเสน่ห์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นคนที่แบบว่า
อ๋อ เช็คเรตติ้ง
ใช่
มีคนเข้ามาพูดคุยอยู่ตลอดเวลา
ใช่
แต่ตอนนี้โสด
ไม่
ถ้าเป็น
ใช่
โสด
อย่างนั้น ให้คนอื่นจีบเลยได้ไหม
ได้ได้ได้
ผู้ชายแบบลักษณะนี้มาจีบได้เลยใช่ปะ
ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเอาหมดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้หญิงผู้ชาย
เจาะเรื่องผู้หญิงก่อนผู้หญิงทำไมถึงต้องเน้นเป็นผู้หญิงด้วย
ฮะ
คือไงเรามีสเปค
โอ้
ถนัดด้านนี้
ไม่แบบ
ชอบเพื่อน
ชอบผู้หญิงสวยงามเหมือนกันอ่ะเออเป็นฟิน
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อเป็นผู้หญิงชอบผู้หญิงด้วยกัน
<laughs>
เออกุ๊กระวังนะ
เฮ้ยแต่หนูไม่ได้ละหนูยังไม่ถึง31
ครับ <laughs> อันนี้ผู้ชายไงผู้หญิงก็ออราวเลยได้หมด
อ๋อเหรอ
ใช่ผู้หญิงได้หมดเลย
เทหมด โอ้มา
ไอ้บ้า เออจริงกุ๊กไม่ใช่ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงอย่างเงี้ยได้เฮ้ยหนูชอบผู้หญิงเซ็กซี่แบบนี้จริงๆนะ
ฉันไม่เซ็กซี่
<laughs>
ไม่ใช่ฉัน
อ่ะเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า ข้ามเรื่องนี้ไปข้ามเรื่องนี้ไปเอาเป็นว่าเรื่องของว่าถ้าเผื่อเราแบบเราอยากจะไปสนุกไปปาร์ตี้ส่วนมากเราไปเที่ยวกันที่ไหน
อืม
ทองหล่อเอกมัยค่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่ก็ไปบ่อย
ใช่
ละเออ
ไปถึงเช้าไหม ถึงเช้าไหม
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงแต่ถึงห้องอ่ะเช้า
ไปถึงประมาณ เวลา เออแต่ในขณะที่ไปเนี่ย
ถึงห้องเช้า
อืม
เวลาประมาณไหน
เออ
ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนแม่งก็ตี
เอาเดี๋ยว5
2
ทุ่มเที่ยงคืนจะตื่นเช้าวันใหม่แล้วนะ
ไม่5 ทุ่มเที่ยงคืนจริงๆจริงค่ะคือตอนแบบตอนนั้นคนไปเยอะแล้วใช่ป่ะ3-4
จริงเหรอ อ๋อ
ทุ่มอย่างเงี้ยเราไปตอน5-6
อ๋อ
ทุ่มแบบตลาด
5 6
กำลังดีเลยตลาดกำลังดี
อ๋อ
อ๋อไม่เหมือนกุ๊กนัดเพื่อน6 โมงเย็น
อืม
มาอีกทีประมาณตี 2
บ้าหนูไปตี
โอ้ย
1:30
เออไหนโอ้ยอีกครึ่งชั่วโมงเองตายเออ
เออ ก็ที่บ้านบอกว่าให้ไปแป๊บเดียวพอ
อ๋อไปแป๊บเดียวแล้วกลับกี่โมง
เออ กลับแม่งเช้าเลยขอโทษค่ะ
เนี่ย วันหลังชวนกันไปเที่ยวนะ
ไม่ได้ช่วงนี้ต้องเก็บตัว
เอาเก็บตัว
เออเมาอยู่บ้านเมาอยู่บ้าน
ทำไมหนีหนี้ <laughs> ช่วงนี้ก็ยังต้องอยู่ในช่วงของการเที่ยวต่อเมื่อกี้ถามไปแล้วว่าไปเที่ยวเขาเรียกว่าสถานที่ตรงไหน
เออเที่ยว เออไปเที่ยงคืนกลับเช้าอะไรอย่างงี้นะ
แล้วถ้าเผื่อไปเที่ยวแบบประมาณแบบว่าเที่ยวที่มันเป็นเที่ยวธรรมชาติใส่บิกินี่มีบ้างไหม
เออมีไหมบิกินี่เนี่ย
เคยใส่ไหม
มีไหม
มีหรือมาไม่
อะ
เคยใส่ไหมเคยใส่ไหม
เห็นเจอเลยอ่ะ
เคยใส่เคยใส่นะ
อืม
แล้วพี่มีชุดที่เกี่ยวกับธีมของสปอร์ต
ใช่หนูว่าสปอร์ตหนูเล่นสกอยมาตั้งนาน
พี่ก็สปอร์ต
ตรงไหนตรงไหน
อันนี้ไงชุดเนี่ยทีมชาติ
โอ้
เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย
ย โอ้ย
เสื้อใครเนี่ยเสื้อน้องเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อืม
ดมนิดนึง
เดี๋ยว เอาว่า วันนี้
อืม
เก็บให้ดีๆไงท่านชมเขา
อ๋อนี่เก็บดีแล้วเหรอ
ให้น้องเป็นกรรมการ
เออใช่ใช่ขาดกรรมการ
เราเป็นนักกีฬาไง
เออใช่เออเดี๋ยว
เป็นกรรมการบ่อยไหมคะ
เป็นกรรมการไม่
เคยเป็นไหม
โอเคค่ะครั้งนี้เป็นกรรมการค่ะวันนี้พี่มีชุดกรรมการ
อ๋อไม่เคยเป็นเลย
เนี่ยอาจจะดูแบบว่าเฮ้ย นักโทษใครบอกนักโทษบ้าเปล่านักโทษอะไรล่ะ
อันนี้ นักโทษของขวางนี่เออ
ไม่ใช่ นี่กรรมการ69 5 5กรรมการ69ชุดนี้ถ้าน้องใส่ให้พี่แล้วท่านชมทางบ้านดูมีเขาเรียกว่ารางวัลสมน้ำหน้าคุณให้
สมน้ำหน้าคุณ
แล้วน้องเตรียมพับกบ
สมนาคุณ
แล้วเมื่อกี้ภาษาเล่นพับกบไม่มีใครแก้เลยเอาเป็นว่าชุดนี้ 1,000 บาท ได้ไหม
ได้
อ๋อ
ได้โอเค
โอเคไหม
แสดงว่าอยากเป็นกรรมการ
โอเค ท่านผู้ชมครับ
ไม่อยากได้ตังค์
นะ
โอ้โหชัดเจนมาก
<laughs>
เอาเป็นว่าใส่ไหมพี่ดูก่อน
เออ
ถ้าใส่มาโดนใจพี่
แล้วโอเคไหม
ชุดนี้แบบเฮ้ยโดนใจว่ะเป็นกรรมการแล้วเป็นกรรมการ
อืม เออ
เขาเรียกว่ามีบทลงโทษกับนักกีฬาด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ
รับเงินไปเลย
เออ ถูกต้อง
ท่านผู้ชมครับรอสักครู่ครับผมขอให้น้องไปเปลี่ยนชุดกรรมการก่อน
โอเคงั้นไปเลย
เดี๋ยวผมเป็นนักกรรมการด้วยไม่ได้
กรรมกรนั่งอยู่เฉยๆเลยกรรมกรอะ
โอ้ ดูชีวิต
กรรมกรเอ้ยกรรมการมาเร็วๆนะ
รอสักครู่ครับผม
โอ้
กรรมการน่ารัก
เอ้ยอย่างนี้เจออย่างนี้จะหยุดไหมเนี่ย
โอ้ยหยุด
จะเชื่อไหม
โอ้ยเชื่อฟังเลย
ไหนไหนหมุนตัวนิดนึงได้ไหมอ่ะเอ้ยเขาก็ใส่ได้นะ
นี่ น่ารักนี่อ่ะ
น้องเขาเป็นคนผูกพันนะ
เนอะเป็นคนผูกเยอะ
โอ้ทั้งผูกทั้งพันเลยทีเดียว
แม่
โอ
มีไม่คนซ่อนรูปจริงนะน้องคนนี้นะเชิ
้นะ จริงๆอ่ะมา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 เธอนั่งนี่เลยเธอเห็นแบบนี้แล้วควรจะให้ไหม1,000เนี่ย
ญมานั่งนี่ครับมาเลยฮะ มา อยากจะสไลด์จริงๆเลย
สไลด์อะไร
อ้าวสไลด์ฟาวให้กรรมการมาลงโทษโอ้ย
อ๋อ
คิดว่าสไลด์อะไรล่ะอ่ะสำหรับเมื่อกี้นี้บอกไว้แล้วอย่าให้สตังค์
นั่นน่ะสิ ค่ะ
1,000 บาทนะฮะ
ว้า ว
ก็ตามที่บอกไว้เลยครับอ่ะ
ใช่ค่ะ
1,000 บาทครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวของน้องเขานี่
ขอบคุณค่ะ
เก็บด้วยเก็บเงินด้วยเหรอ
นะเก็บเงิน
เก็บก่อน
เออบาทนั่นน่ะ
โอ้ บาทนะอ่ะนะฮะก็ถือว่าชุดนะเคยใส่ชุดแบบนี้ไหม
เออ
ไม่เลยค่ะ
ยังไม่เคย
ซื้อต่อได้นะพี่คิดแค่500เองมาเอามา
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
อย่างนั้นนะวันนี้ถือว่าสนุกสนานมากเลยนะครับในห้องของน้องจูนนะฮะก็ถือว่าเป็นห้องเล็กๆที่มีความอบอุ่น
อ๋อ ใช่ค่ะ อืม ก็เหมาะกับตัวน้องเขาเนาะ
เหมาะกับตัวน้องนะอยู่คนเดียวอาจจะเหงาบ้างก็หาเพื่อนหา
คน
ฮะ
อะไร
รู้ใจ
มาเขาเรียกว่ามาสนุกมาสังสรรค์กันได้เอาเป็นว่าช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายกับน้องจูนในรูปแบบของกรรมการ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ดูสิว่าเธอจะมีวิธีการมัดใจอุ้ยไม่ใช่มัดใจสิ
เขาเรียกว่าลงโทษ
อุ้ยตายแล้วจะลงโทษยังไง
ตายแล้ว ตายแล้ว
ตายแล้ว เดี๋ยวก็ไม่
บางที มันต้องลงโทษไงล้ำหน้าไง
กรรมการล้ำหน้าเองเลยเออ
เคยเห็นไหมกรรมการผู้หญิง
ไม่เคย
น้อยคนมากที่มีแล้วสวยขนาดนี้
นั่นน่ะสิ เขาจะมีวิธียังไงนะ
ช่วงท้ายแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับขอบคุณน้องจูนอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับผมและสำหรับใค่รนะครับที่อยากติดตามนะครับรายการหรรษานะฮะติดตามที่ช่อง
นั่นนะคะ ขอบคุณคะ
Allure Channel นะครับเวลาเดิมแบบนี้นะครับผม
ค่ะ
รวมถึงย้อนหลังด้วยครับกุ๊กครับ
ได้เลยค่ะที่ alure.mthai.com
แล้วก็ YouTube นะครับพิมพ์คำว่าหอหรรษานะฮะ
แต่ยังไม่หมดนะสำหรับใครที่อยากจะรู้นะคะว่าทาง
ครับผม
Alure Channel เนี่ยมีรายการอะไรบ้างก็ไปเป็นแฟนคลับเราได้นะคะที่ Allure Fan Club 3369จ้ะ
อ๋อจริงเหรอ
ดอกจัน3369โทรออกนี่ได้หมดเลยจริงๆ
โอเคนะถือว่าครบครันรวมถึงครับ Instagram ด้วยครับน้องกุ๊กครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะหอ underscore หรรษานะคะ hor_hunsa ค่ะมีภาพลับๆลวงๆ
Exclusive เยอะแยะมากมายวันนี้เดี๋ยวเราสองคนลาไปก่อนแล้วกันนะครับติดตามรายการหรรษาได้เวลาเดิมแบบนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ล้ำหน้านะเราอ่ะ
กรรมการเนี่ย
The lights on the dance floor, round the world like a merry-go, merry-go. The lights on the dance floor, round the world like a merry-go, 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 merry-go,
ก็รู้สึกแปลกๆดีเลยแปลกแปลกมากก็สนุกนะคะสนุก
Around the world, let's make it wonderful.